สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคิงในร่าง Hyper Master นะครับทำ Hyper Max เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่บอกเลยนะว่าทุกๆ ไอ ดี ของผมเนี่ย ถ้ามีกบครบ ยี่สิบ ตัว และเปิดได้ดัสหรือคิงทั้งคู่นี้นะ ผมปั้น Max ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าชอบมากอ่าดัสก็จะมีความครบเครื่องนะครับ ส่วนคิงนะครับมีค่าแฝงที่ดีนะ เป็นค่าแฝงใน skill นะครับค่อนข้างจะเจ๋งมาก ติดแค่เดินช้ากับตายง่ายนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดเขาตายง่าย ก็พึ่งความสามารถ hyper เลยครับ ฟื้นพลังนะครับ เป็นการสุ่มติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสที่จะฟื้นพลังขึ้นมา แล้วก็มีพลังชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟื้นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่มีคิงกับดัสร่าง hyper ไปทดสอบดูใน stage event ก็ได้นะ ตายปุ๊บเขามีโอกาสที่จะฟื้นพลังขึ้นมานะครับ มาดูกันที่ status นะครับ Hyper Max เนี่ยมีเวทโจมตีนะครับล้านสองอ่าถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ พลังชีวิตมีแค่สี่ล้านหกเท่านั้นนะ ก็จะตายง่ายโดยสายนะครับ แล้วก็ธาตุอ่าคือธาตุไฟเนี่ยที่ผมบอกว่าตายง่ายสาเหตุเพราะว่าธาตุน้ำมันเยอะแค่นั้นเองนะ ตัว damage น้ำเนี่ยเกลื่อนกลาดเลยนะครับอ่ายืนจุดสามร้อยสิบตามที่บอกว่าใช้ได้นะครับ เคลื่อนที่ช้าไปนิดนึงเออเสียดายอยู่ตรงนี้ก็ต้องพึ่งตัว buff วิ่งนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสมมุติเป็นเกมบุกเนี้ยมันจะวิ่งไปไม่ทันนะวิ่งไปเสริม คือถ้าเกิดมันวิ่งไปเสริมได้ดีเนี่ยโอ้โห summon มันเนี่ยไปปักหน้าป้อมเนี่ยทำ damage ได้ด้วยนะอ่าความเร็วในการโจมตีก็สูงใช้ได้นะครับ Cooldown Ranger นะครับ hyper สิบสามวิ max ก็จะหารครึ่งแร่ธาตุก็ใช้น้อยนะครับอ่าถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ skill หนึ่ง damage สามสิบเท่าลดต้าน skill แล้วก็หลบ skill ของศัตรูนะครับกว้างสามร้อยจุด แต่มันจะข้ามนะครับอ่าคลิปก่อนทดสอบกับเจสสิก้าเนี่ยทดสอบเพื่อให้ดูนะครับว่ามันข้ามไปถึงไหน เพราะว่าเจสสิก้ายืนจุดห้าร้อยนะครับไปถึงนะอ่า cooldown skill เจ็ดวิครับก็จะติดเยอะนะครับใน skill หนึ่งนะ skill สองครับใบทะลุอมตะแล้วก็อัญเชิญดอกไม้ยักษ์อ่าดอกไม้ยักษ์นะครับถ้าทำเป็น hyper เนี่ย summon ของเขานะครับอ่าจะมีพลังชีวิตเนี่ย max นะประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับอ่าก็ถือว่าสูงมากนะอ่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านนี่ถ้าไม่ได้เจอตัวธาตุน้ำยิง summon เนี่ยก็นานนะครับ summon มีธาตุนะตรงกับเจ้าของครับคือธาตุไฟถ้า summon โดนน้ำยิงก็แตกง่ายอยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นเวลร้อยสี่สิบ สามสิบหกล้านนะครับในร่าง hyper นะครับส่วน damage ของ summon มีอยู่เหมือนกันนะเออคือ summon เนี่ยพอมันปักปุ๊บเนี่ยปากมันจะมีจังหวะขยับขยับนะร่าง max นะครับจะทำ damage สิบล้านนะครับเป็นการตี splash หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเออก็ได้อยู่เหมือนกันนะซึ่งถ้าเกิดเขาอยู่หน้าป้อมเนี่ยโอ้โหปล่อยออกมาเนี่ย summon ไปปักหน้าป้อมโอ้โหถือว่าโหดอยู่ไม่น้อยนะครับ อาการสเกียร์บอกไปแล้วนะครับไหวพริบมี damage นะไม้กระทานเกียรติยศช่องกลางก็เป็นเกียร์ที่ดีที่สุดอ่ะผมใช้รองเท้าเรียวนาดเลยนะครับแล้วก็กระเป๋าออก skill แล้วก็หลบ skill นะครับ ไปทดสอบกันที่ stage หลักดูนะครับว่า max แล้วเนี่ยอ่าบวกกับเกียร์ขนาดนี้เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู summon งับงับนะ Summon งับงับเนี่ย มันก็แคบๆอะ splash ร้อยห้าสิบจุดเท่านั้นนะครับ โอเคใส่เกียร์ไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่นะเดี๋ยวนี้มี buff ลดแร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามีคนบอกว่ามันเป็นผีเสื้ออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเห็นมันขยับขยับเหมือนอยู่เหมือนกันโอ้โหนี่โดนนะครับสองดอกนี้น่าจะอ่ะเดี๋ยวดูตัวข้างหลัง อ่ะไม่ตีมาโดน summon นี่ต้องแหกปากโอ้ยไอตัวนั้นบอสจะตายอยู่แล้วนะ summon นี่เห็นไหมเห็นไหม summon แหกปากออกมาเนี่ย ตีตายได้นะครับ เออฉะนั้นเนี่ยมันก็พอจะช่วยทำ damage แต่เห็นไหม damage หนักเลยนะครับ อ่า max ครับค่าตีเวทเดิมล้านสองบวกกับ damage skill สามสิบเท่า ไม่ธรรมดานะถ้าทีมเราเนี่ยมีตัวป้องกันที่ดีมีตัว buff อมตะนะครับฮิวเลือดนะครับบวกกับมีเกียร์ที่ดีเนี่ยผมว่าตัวนี้เจ๋ง อ่ะตำนานตอนแรกๆนี่ใช้กันเพียบเลยนะคิงนะแต่ผมบอกว่าดัตเก่งเนี่ยเขาก็ปรับมาใช้ดัตกันนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยใช้คิงกันแล้วนะครับสาเหตุคือน่าจะ ตายง่ายอะไรสักอย่างนึงแหละแต่ผมบอกได้เลยว่าลีกทั่วๆไปแม้กระทั่งพาตัวเองขึ้นลีกตำนานนะครับผมว่าตัวนี้ก็ใช้ดีนะ อ่าส่วนตัวค่อนข้างจะชอบนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทดสอบให้ดูกันนะครับหลายคนอยากจะเห็น battle นะครับอ่ะผมทำเป็น mini battle แล้วกันนะ มาทดสอบกันสนุกสนุกสองคู่แล้วกันนะอ่ะเพราะว่ามีบางคนอยากจะเห็นนะครับว่าคิงเจอรีน่านะครับจะเป็นยังไงอ่าตีกันแบบ ในฉบับของ mini battle แล้วกันนะครับ อ่ะจัดไปครับลีน่า max นะครับใน ไอ ดี สองลีน่าเปราะบางนะ อ่าเกียร์ผมยังไม่ได้จัดเต็มสักเท่าไหร่นะครับ คือคู่นี้ผมว่าคิงชนะ skill เขาดีนะครับ skill เขาแม่นนะ อ่าอาจต้องดูระยะยาวนิดนึงอันนี้ผัดกันพลาดผัดกันพลาด ยิงเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นไง damage ตายครับ เกลี้ยงเลยอ่าเกลี้ยงเลยครับโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดู summon กันบ้าง จะโดน summon งาบหัวบ้างหรือเปล่านะครับโดนอมตะก่อนอมตะมาซะก่อนนะ นี่ครับงาบแต่ขึ้นพลาด อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ดูกันชัดๆแล้วกันนะนี่ summon ก็จะอยู่นานนะครับตามระยะเวลาของ skill ครับ อ่าเพราะว่าเป็นธาตุเดียวกันเนี่ย summon ก็จะโหดนี่ตายเกลี้ยงเลย สู้ไม่ได้นะครับ อ่าแต่ว่า อ่ะโดนงาบหน้าป้อมอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดมันไปปักหน้าป้อมเนี่ยมันตีได้อยู่นะครับ เออ summon นะครับอ่า ไฮเปอร์ max นะครับตี splash ร้อยห้าสิบจุดนะสิบล้านครับคือก็นิดๆหน่อยๆละแต่ก็โอเคละพอจะแบบได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะสรุปแล้ว สู้ไม่ได้นะครับตัวลีน่าอ่ะเดี๋ยวมีคลิป battle ฉบับเต็มนะก็จะจัดเกียร์ให้ลีน่าเนี่ยไม่น้อยหน้ากันนะครับเพราะว่าอ่าตัวของคิงครับผมใส่เกียร์ป้องกันเจ็ดดาวนะครับ แต่ก็ตามที่เห็นนะ ว่าคิง skill เขาดีนะครับอ่ะใครไม่ชอบก็ตามสบายนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมชอบคิงนะครับ แต่ก็เสียดายนิดๆนะอยากจะให้มันไปอยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ คือ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ โอเคมาเจอกับคู่ที่คนอยากจะรู้กันคือมันชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชนะทางธาตุนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเห็นก็เพราะว่า มันจะยื้อได้นานแค่ไหนนะครับเจอกับไทกะ max ที่ ไอ ดี ห้านะครับคิงชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่ามันจะชนะแบบรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะ อ่ากระดึบกระดึบเข้ามานะครับ โดนลงน้ำแข็งเป็นยังไงบ้างตายไหม ฟื้นไหมนี่ฟื้นครับ <laughs> ฟื้นนะครับ เออฟื้นนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ ฟื้นฟูชีวิตนะครับ อ่านี่ผมไม่ไม่ใช้ item ช่วยเลยนะ เก๋าเลยครับ ขึ้นพลาดเยอะครับคือตามที่บอกนะครับว่าแพ้ทางธาตุเนี่ย damage มันโดนหักไปเยอะมากนะครับ อ่าแบบสิบล้านเหลือล้านเดียวอย่างเงี้ย damage มันก็จะเบาหวิวนะครับมันก็เลยแบบตีกันไม่ตายนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะ summon ก็จะอยู่ตามระยะเวลาของ skill เลยนะครับโดนยิงเข้าไปนะครับโอ้โหคลิยิกยิกเลยไทกะนะครับสายโกงมากนะครับเป็นสายอ่าไหวพริบนะครับที่ ตีคริซะเลยนะครับ อันนี้โดน summon งาบเข้าไปซะเลยนะครับ skill ฟาดเข้าไปนะครับ แต่มันก็ถึกอยู่เหมือนกันนะ อ่าก็ถือว่า ถ้าอยู่กันเป็นทีมไทกะก็ยังเป็นไทกะ เออไทกะยังเป็นไทกะอยู่วันอังค่ำนะครับแต่ไปเป็นซีโร่ก็ไม่ได้นะ อ่าโดนงามนะป๊อปเอากด auto เลยดีกว่าครับคือชนะทางธาตุเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเห็นว่ามันจะยืนได้นานขนาดไหนถ้าอยู่เป็นทีมผมว่ามันก็ยืนได้เพราะว่าตัวของคิงเนี่ย damage skill หนึ่งเนี่ยเขาไม่ทะลุอมตะนะครับแต่ว่าเขาข้าม ไปยังกลุ่มหลังนะครับก็ข้ามไปประมาณถึงจุดประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าห้าร้อย หกร้อยประมาณนี้นะ อ่าถ้าเกิดตัวที่เขาวิ่งออกมาจากป้อมแล้วแบบไม่ได้ buff อมตะเนี่ย ก็โดนอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเล่น พี วี พี กันนะครับอ่ะผมมีอ่าคิงใช่ไหม โอ้ก็ต้องเจอไม้อ่ะมีไม้สามตัว โอเคมีตัวบินด้วยนะครับอ่ะมีตัวบินผมต้องตัดตัวการบินนะครับอันนี้เกิดอะไรขึ้น อ่าโอเคเหมือนเมื่อกี้กดไปแล้วมันไม่ขึ้นนะ ทีมห้าอ่ะมาผมมีตัวกันบินอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่ตัวใหญ่จะใช้ Ranger ตัวไปเลยนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยสมประกอบมากนักนะครับ อ่ามูดริยางก็ยังไม่ได้ปั้น max นะเพราะว่าผมเลือกไปปั้นโคนี่นักเรียนเพื่อที่จะนำมา รีวิวนะจริงๆก็อยากปั้นมูนดุริยางนั่นแหละแต่รอก่อนครับ อ่าเพื่อจบเสร็จอีเวนต์รอบนี้เนี่ยผมจะเปิดได้ ดัสนะเออจะได้เอามาใช้คู่กันนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวคงจะ ดุริยางก็น่าปั้นยังน่าปั้นอยู่แหละ อันนี้งาบเข้าไปโอ้โห summon นะครับ นี่ป่วนได้ดีเลยทีเดียว โอ้แต่ข้างล่างนี่เหมือนจะยืนยังไม่ค่อยจะได้นะเอาผมก็ฆ่าได้แค่พวก ธาตุไม้นะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟแต่น้ำเนี่ยโอ้โหอ่านโดนยิงเยอะละพัดก่อนดีกว่า โอ้โหตามที่บอกนะครับว่าเสียดายนะครับว่าถ้าเกิด อ่าคิงนะครับมาอยู่ ที่ ไอ ดี หลักนะครับหรือว่า ไอ ดี สองก็ได้นะผมว่ามันน่าจะเจ๋งกว่านี้เยอะนะ นี่ครับจังหวะที่วิ่งเติมอันนี้คือข้อเสียเลยนะครับผมก็ต้องใช้ตัว buff วิ่งนะครับมาช่วยนี่ อ่าถ้ามีตัว buff วิ่งไวนะครับก็จะช่วยได้ดีนะครับ อ่ากด auto นี่เละเลยนะครับโอ้โหแต่กลายเป็นว่าคิงยืนคิงยืนได้นานกว่าชาวบ้านอีกนะ โอ้โหตัวอื่นนี่ครับแบบ ตายหมดเลยนะครับ อ่ะสุดท้ายน่าจะรอดได้ เพราะว่า คิงนะครับไปงาบหน้าป้อมอ่ะส่วนตัวบินเขาเนี่ย คือตัวบินอ่ะมีคนถามอยู่กันว่า ทำไมมันไม่ บินไปตีป้อมเลยนะครับโดยเฉพาะเอ็ดเวิร์ดเขาเน้นกันที่เอ็ดเวิร์ดนะ ถ้าไปใส่เกียร์ออก skill ก็จะตามที่เห็นครับใส่เกียร์ออก skill แล้วไม่ใส่เกียร์เคลื่อนที่เนี่ยจะตามที่เห็นเลยครับมันก็จะหยุดออก skill อยู่มันอย่างเงี้ยบินไม่บินไปตีป้อมนะ อ่าไม่ได้เป็น bug แต่อย่างใดนะครับเป็นเกียร์ที่เขาใส่นั่นแหละที่อ่าเขาดันไปใส่เกียร์ออก skill อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ามาทีมนี้นะครับ โอเคมีไม้สองตัวอ่ะขออนุญาตนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยยังถือว่า ไม่ค่อยโหดมากนักนะครับก็ต้องพึ่ง bot นะ bot เล่นนี่ยังจะโหดกว่าอีกนะครับ ขาดตัวป้องกัน ถึกๆนิดนึงขาดตัวก๊อปปี้นิดนึงเออจะดีกว่านี้ส่วนเกียร์ไม่ต้องพูดถึงนะ เออมีอยู่เท่านี้นะครับ อ่ะค่อยๆจะเติมทีมกันไปถ้ามีตัวก๊อปปี้ผมจะยืนได้นานขึ้นนะแล้วก็ปั้นดุริยางค์ max ครับอันนี้คือแบบว่า ยื้อไม่ได้ครับถ้ายื้อได้เนี่ย ตัวคิงมันก็จะไปปักอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเน้นคิงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาพัดออกนะครับก็จะติด summon แน่ๆนะครับ summon กันพายุได้นะ โอเคอ่ะ summon ขึ้นมานะครับให้ไปยืนงาบเออยืนงาบครับจังหวะแบบนี้เนี่ยมีคิงจะดีมากแต่อย่างที่บอกว่าต้องมีตัว buff วิ่งนะ นี่เห็นไหมติดนะครับโอ้โหติดหมดเลยครับติดทั้ง summon แล้วก็ summon ยืนงาบอยู่ตรงนั้นเลยครับ อ่าคนนี้นักเรียนก็จะใช้งานประมาณนี้ เอาไว้ติดความสามารถ hyper คือเขายืนใกล้มากๆนะครับ อ่าเรียบร้อย ก็ต้องปั้นต่ออีกนิดนึงนะ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้แบบโหดจัดชัดจริงสักเท่าไหร่อ่าต้องต้องพึ่งตัว Ranger ดีๆอีกเยอะนะครับ ทีมนี้น้ำเพียบเลยอ่ะมันก็จะยืนไม่ได้นะสิ โอ้โหอ่ะมาไม่เอาดีกว่านะครับทีมนี้ โอเคลองดูแล้วกันนะมีความเสี่ยงสูงที่จะแพ้นะครับแต่ผมเห็นว่าเขาไม่มีตัวก๊อปปี้ ถ้าไม่มีตัวก๊อปปี้เนี่ยก็น่าจะยื้อๆกันได้นานนิดนึงนะครับอ่ะผมก็ว่า Ranger ตัวอะไรหายลิงทัสนั่นเองนะครับเออผมไม่จัดทีมตัวกันบินนะอ่ะเดี๋ยวมา combo กันครับลิงทัสนะครับอ่าอ้าปากใส่จระเข้จระเข้บอกไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นธาตุน้ำอ่าโอเคแบบนี้น่าจะพอยืนได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะยื้อให้ได้นานที่สุดนะเพราะว่าฝั่งเขาไม่ได้มีตัวก๊อปปี้นะครับเขาก็จะไม่สามารถเพิ่มตัวได้ตามอำเภอใจนะมีดาวินชีนะครับผมเหนื่อยเลยนะมันก๊อปปี้ตัวดีๆไปแล้วก็เอามาตีผมตายหมดเลยนะครับอ่านี่ครับนี่เลยต้นมะพร้าวมาทั้งสวนเลยนะครับเออมาทั้งอ่ามีคนบอกว่าเป็นอะไรอะต้นทานตะวันใช่ไหมหรือบางคนบอกว่าเป็นดาบที่มันเปลี่ยนร่างเป็นดอกไม้ยักษ์นะครับไม่ใช่ต้นไม้กินคนแต่อย่างใดเออโอเคเอาวันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้แล้วกันนะถือว่าเจ๋งครับอ่าถือว่าผมชอบนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ยังคงต้องอ่าเลือกปั้นตัว Max นะครับดีๆขึ้นมาอีกสัก สองสาม ตัวนะครับอันนี้มีห้าตัวแล้วนะครับถือว่าเจ๋งแล้วอ่าดุริยางก็ปั้นได้นะให้มันเป็นตัวถือของธาตุไม้ครับแต่ผมยังไม่ปั้นนะครับผมยังลุ้นอยู่นะเสร็จอีเวนต์จบนะครับเสร็จอีเวนต์จบแล้วเนี่ยได้ตัวมานะครับเผื่อจะได้ตัวดัสนะครับอ่าได้ตัวดัสมาก็จะได้ปั้น max นะฉะนั้นผมขอกักเอาไว้ก่อนผมจะกักกบเอาไว้เนี่ยจนถึงปลายเดือนเลยถ้าเปิดไม่ได้เนี่ยอ่าเดี๋ยวรอดูเดือนหน้าอีกนิดนึงว่าตัวใหม่จะเป็นยังไงนะเพราะว่าทีมของผมป้องกันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าชอบนะครับอ่ะใครไม่ชอบก็ตามใจนะแต่ผมชอบนะผมว่าปั้น max เนี่ยมันช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า skill ค่อนข้างจะดีนะแล้วก็ค่อนข้างจะป่วนได้ดีนะครับอ่ะแม้ว่าบน top ไม่ใช้เนี่ยก็ไม่เป็นไรผมว่าลีกทั่วไปเนี่ยผมว่าใช้ดีนะอ่ะใครอยากจะทดลองปั้นขึ้นมานะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเอาวันนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้ครับสรุปว่าคิงสุดยอดนะครับอ่าช่วยป่วนอ่าช่วยเสริมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ damage ก็ใช้ได้นะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ